สวัสดีครับผมดร.กันสุรสารครับ ประเด็นที่ผมจะได้หยิบขึ้นมาพูดคุยกับทุกๆท่านในวันนี้ ผมตั้งชื่อประเด็นเอาไว้ว่าแพทองธาร หนักกว่าเศรษฐาครับ ประเด็นนี้เป็น บทวิเคราะห์ของผมนะครับเป็นบทวิเคราะห์ทางการเมือง นะครับ ก็ ตัวบุคคลที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องก็แน่นอนครับก็คือคุณแพทองธารซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ในขณะนี้ คุณเศรษฐาซึ่งเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี แล้วก็ยังมีคุณทักษิณนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็มีพรรคเพื่อไทยนะครับ ผมจะได้นำเอาสิ่งที่บุคคล และพรรคเพื่อไทยทำตั้งแต่อดีตเนี่ยครับ ซึ่งถือว่าเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์นะ สังคมสามารถมองเห็นได้รับรู้ได้เอาสิ่งเหล่านี้นะครับมาเป็นข้อมูลในการวิเคราะห์ของผมครับ บวกเข้าไปด้วยการใช้ทักษะในเรื่องของตรรกศาสตร์ ก็ทำการวิเคราะห์นะครับแล้วก็ ผลของการวิเคราะห์ออกมาก็จะเป็นตามประเด็นที่ผมเอามาตั้งไว้ครับคือแพทองธารหนักกว่าเศรษฐาครับส่วนอะไรจะหนักกว่านั้นแน่นอนครับคงไม่ได้หมายถึงน้ำหนักตัวหนักกว่านะครับส่วนจะเป็นอะไรที่หนักกว่านั้นเดี๋ยวท่านฟังผมไปเรื่อยๆครับท่านก็จะสามารถที่จะคาดเดาได้เองนะครับเรื่องนี้เป็น บทวิเคราะห์ของผมนะครับท่านฟังผมก็ดูว่า หลักฐานเชิงประจักษ์ที่ผมยกมาอ้างอิงเนี่ยนะครับผนวกกับการใช้ตรรกศาสตร์ของผมนั้นเนี่ยนะครับมันมีน้ำหนักนะที่จะฟังได้มากน้อยเพียงใดนะครับก็ใช้ดุลพินิจในการดูและการชมก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ประเด็นในการพูดคุยกันในวันนี้เลยนะครับครับในการพูดคุยในวันนี้นะครับ รายละเอียดนั้นผมจะแบ่งออกเป็น3ส่วนนะครับส่วนแรกนั้นก็คงจะต้องพูดถึงเรื่องราวของคุณเศรษฐาก่อนในฐานะที่เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีหรือเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นก็จะพูดถึงนะครับคุณแพทองธารซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีปัจจุบันครับ แล้วก็เปรียบเทียบนะเรียกว่าเปรียบเทียบ performance ของทั้งสองคนแน่นอนครับบุคคลที่มีบทบาทเกี่ยวข้องอยู่นะครับทั้งเรียกว่าอยู่เบื้องหลังหรือเดี๋ยวบางครั้งก็ออกมาโลดแล่นอยู่เบื้องหน้านั้นก็คงหนีไม่พ้นคุณทักษิณนะครับแล้วก็พรรคเพื่อไทยนั้นก็เป็นฐานที่มั่นคงอยู่แล้วเนี่ยนะครับครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันนะครับ ผมเริ่มต้นที่คุณเศรษฐาก่อนนะครับ คุณเศรษฐานั้นนะครับขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีในนามของพรรคเพื่อไทย หลังจากที่ พลเอกประยุทธ์ทำรัฐประหารคุณยิ่งลักษณ์นะครับจากนั้นก็ ครองอำนาจ ขึ้นครองอำนาจภายใต้นะครับ อำนาจของคสช.แล้วก็ต่อด้วยนะฮะ การครองอำนาจต่อเนื่องไปภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญที่ ถูกยกร่างขึ้นมาในสมัยของคุณประยุทธ์ครับคือรัฐธรรมนูญฉบับ 2560 ครับ ซึ่งก็ถูกยกร่างขึ้นมาแล้วก็เป็นที่กล่าวขวัญกันว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ซึ่งก็ยังใช้อยู่ถึงปัจจุบันนี้นะครับเป็นรัฐธรรมนูญที่ยกร่างขึ้นมาเพื่อ ตนเองและพรรคพวกมีคำพูดอย่างนี้เกิดขึ้นในขณะนั้นนะครับครับ ในระหว่างที่คุณประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ พรรคเพื่อไทยก็เป็นฝ่ายค้านถูกไหมครับเป็นฝ่ายค้านอยู่น่าจะ8ปีเต็มๆนะครับนะฮะแล้วก็เป็นนานๆเข้านะครับมันก็มีเสียงพูดลอยๆมานะครับว่าเป็นฝ่ายค้านเนี่ยมันอดอยากปากแห้งจริงๆนะครับแล้วก็ ความหวังที่คุณทักษิณกับคุณยิ่งลักษณ์จะได้กลับประเทศนั้นก็ดูเหมือนยังไม่มี แสงสว่างที่ ปลายอุโมงค์แต่ประการใดนะครับยกเว้นว่าพรรคเพื่อไทยนั้นจะสามารถเกาะกลุ่มอำนาจรัฐได้กลับเข้ามาเป็นรัฐบาลอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ หลังการเลือกตั้งเมื่อปี 2566 เนี่ยนะครับ ก็เป็นที่ชัดเจนครับว่าพรรคเพื่อไทยนั้นได้สส เป็นอันดับ2รองลงมาจากพรรคก้าวไกลนะครับ ก็พรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลก็จับมือกันนะครับ พร้อมทั้งผนวกด้วยพรรคเล็กๆซึ่งอยู่ในฝ่ายของประชาธิปไตยเนี่ยนะครับทำ MOU นะครับว่าจะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลนะครับ แต่ว่า มันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ก่อให้เกิดการสะดุดขึ้นในความพยายามที่จะจัดตั้งรัฐบาลนะครับ แต่อย่างไรก็ตามแต่นะครับผมเชื่อว่าในการดำเนินงานหรือการทำงานทุกอย่างเนี่ยนะครับ ปัญหามันก็ย่อมเกิดขึ้นได้เสมอนะครับแต่โดยหลักการนั้นนะหรือทางหลักทางศาสนาก็ตามแต่ครับนะมันก็บอกว่าปัญหาทุกปัญหานั้นย่อมมีทางออกเสมอครับ นะแต่ว่าคนที่เผชิญกับปัญหานั้นจะต้องมีความอดทนมีความมุ่งมั่นนะครับนะแล้วก็ สามัคคีกัน มันก็จะสามารถที่จะผ่านพ้นปัญหานั้นไปได้อย่างแน่นอนนะครับทีนี้เนี่ยนะครับ ผมมองว่า นะ ความมุ่งมั่นในการที่จะแก้ปัญหานะของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ มียังไม่มากพอครับ เพราะว่าในที่สุดนั้นนะครับ พรรคเพื่อไทยก็ ไม่ทนครับ ไม่ทนก็คือ สะบัดมือนะครับ ออกจากพรรคก้าวไกลนะครับ สะบัดมือแล้วก็ไป จับมือกับพรรคการเมืองในอีกขั้วหนึ่ง นะครับซึ่งเป็นขั้วที่เคยทำงานกับพลเอกประยุทธ์มาก่อนนะครับ ไปจับมือนะกับอีกขั้วหนึ่งนะครับ แล้วก็ มีการประสานกัน ในเรื่องของการที่จะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี นะฮะโดยมีพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับเป็นแกนนำ ในการจัดตั้ง รัฐบาล นะก็มีเสียงครหาของประชาชนออกมามากมายนะครับ ในเรื่องของ การตระบัดสัตย์ นะครับไม่พูดนะอย่างที่เคยพูดไว้ในการหาเสียงนะครับแต่ว่าพรรคเพื่อไทยก็มิได้นำสิ่งเหล่านี้มาเป็นประเด็นหรือ มาเป็นเงื่อนไขแต่ประการใดครับก็เดินหน้าจัดตั้ง รัฐบาลครับ จนกระทั่ง ได้คุณเศรษฐามาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ คนที่หนึ่งในนามของพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ ช่วงนั้นไปปลายของรัฐบาลคุณประยุทธ์ นะต่อด้วยรัฐบาลคุณเศรษฐานั้นนะครับคุณทักษิณก็เริ่มขยับ ตัวที่จะกลับเข้ามาประเทศไทยนะครับ คุณทักษิณเนี่ยนะครับ เข้าประเทศไทยหรือกลับเข้ามาประเทศไทยเนี่ยนะครับในช่วงรอยต่อนะครับนะของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ กับรัฐบาลของคุณเศรษฐานะครับ ในขณะนั้นก็มีคุณวิษณุเนี่ยนะครับนะซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นนะฮะในช่วงที่คุณทักษิณกลับเข้ามาในประเทศไทย ตั้งแต่คุณทักษิณไปรายงานตัวที่ศาลฎีกา แล้วก็เดินทางมาที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ แล้วก็ไปต่อที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น 14 ที่ห้อง VVIP นั้นคุณวิษณุจึงควรรู้นะครับว่าเรื่องราวหรือเหตุการณ์นั้นมันมีข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ ในยุคคุณเศรษฐาเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ คุณทวีเนี่ยนะครับ ก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ แล้วก็ ในช่วงนั้น นะครับก็ไม่มีข่าวของคุณทักษิณซึ่งอ้างว่าอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น 14 ที่ห้อง VVIP เนี่ยออกมาปรากฏต่อสาธารณชนแต่ประการใดครับเงียบกริบเลยครับ นะ สังคมนั้นก็สงสัยถูกไหมครับกรรมาธิการของสภานะครับก็สงสัยครับแต่ว่าไปแล้วเขาก็ไม่ให้ขึ้นไปที่ชั้น 14 ก็เลยไม่รู้ว่า นะฮะในห้อง VVIP ดังกล่าวนั้นคุณทักษิณนอนป่วยอาการสาหัสสากรรจ์วิกฤตอยู่ในห้องดังกล่าวนั้นหรือไม่ครับก็ตรวจสอบไม่ได้ครับ นะแต่ก็มีบุคคลสองคนที่ ก็เป็น อดีตข้าราชการตำรวจชั้นสูงชั้นผู้ใหญ่นะครับก็ได้มีโอกาสที่ไปพบคุณทักษิณซึ่งทั้งสองท่านนี้ก็ออกมาให้ข่าวครับก็คือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ นะก็เอามาให้ข่าวยืนยันต่อสังคมว่าไปพบคุณทักษิณส่วนไปพบเรื่องอะไรนั้นผมจะไม่พูดนะครับแต่ก็ยืนยันว่าคุณทักษิณนั้นไม่ได้มีอาการของผู้ป่วยวิกฤตแต่ประการใดครับนะนุ่งกางเกงขาสั้นใส่เสื้อเชิ้ตยังมานั่งรับประทานข้าวเหนียวมะม่วงด้วยกันมองดูทัศนียภาพของสนามม้าด้วยกันอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ครับคุณเศรษฐาเนี่ยเป็นนายกนะครับ ต้องบอกว่าเป็นนายกภายใต้เงาของคุณทักษิณนะครับ นะเรื่องอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องหลักๆเนี่ยนะครับ นะก็คุณเศรษฐานั้นดูเหมือนว่านะครับจะต้องทำตามออเดอร์ ก็คือทำตามที่สั่งมานะครับ คุณเศรษฐาอาจจะคิดได้นะแต่ว่า ทำตามที่คนที่ตนคิดไม่ได้ถ้าเรื่องนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องหลักๆนะฮะแล้วก็ เรื่องที่คุณเศรษฐาคิดนั้นมันไม่ตรงกับนะฮะเรื่องที่ คนที่อยู่เบื้องหลังคิดเนี่ยนะครับก็คงทำอะไรไม่ได้ก็คงได้แค่คิดนะครับแต่ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้โดยอิสระตามที่ตัวเองคิดและตัวเองต้องการนะครับ เพราะนั้น ผมวิเคราะห์ว่าด้วยเหตุการณ์ด้วยสาเหตุดังกล่าวนั้นนะครับคุณเศรษฐาก็เลยไม่ค่อยได้อยู่ในทำเนียบครับ ก็ออกไปต่างจังหวัดโดยอ้างว่าไปเยี่ยมเยียนประชาชนไปรับฟังปัญหาของประชาชนนะครับถ้าไม่ไปต่างจังหวัดก็ไปต่างประเทศครับก็นายกคุณเศรษฐาเป็นนายกช่วงสั้นๆน่าจะเกือบปีเนี่ยนะครับคุณเศรษฐาไปต่างประเทศบ่อยครั้งมากนะครับ ใช้งบประมาณแผ่นดินไปจำนวนมากพอสมควรนะครับ ไม่อยู่ในทำเนียบ จนกระทั่งมีคนในพรรคเพื่อไทยเนี่ยออกว่าบอกว่าแม่ทำไมต้องลงพื้นที่บ่อยจังทำไมไม่อยู่บริหารราชการในทำเนียบบ้างครับ นะปัญหาต่างๆนั้นมันก็สามารถที่จะสั่งให้ใครก็ได้ที่ดูแลพื้นที่นั้นอยู่เนี่ยรายงานกลับเข้ามานะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของคุณเศรษฐานะครับทีนี้เวลาคุณเศรษฐาไปต่างประเทศเนี่ยนะครับ ผมก็ติดตามดูเหมือนกันนะครับว่าคุณเศรษฐาไปเจรจานะเรื่องอะไรบ้างเรื่องเศรษฐกิจนู่นนี่กับประเทศไหนบ้างนะครับนะแต่ว่าผม มองว่านะครับมันก็ไม่มี อะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับนะมากนักนะไม่โด่งดังเท่ากับการที่คุณเศรษฐาไปต่างประเทศแล้วก็ไปใส่ชุดเสื้อผ้าไทย นะเดินโชว์ตามสถานที่ต่างๆในประเทศเหล่านั้นนะครับแล้วก็เอาภาพมาลงก็เป็นข่าวเป็นคราวกันพอสมควรนะครับ ผมก็มองว่าการที่คุณเศรษฐาทำอย่างนั้นก็คงจะหวังที่จะโปรโมทนะ ซอฟต์พาวเวอร์ของไทยในเรื่องของเสื้อผ้าการแต่งกายนะของไทยซึ่งในขณะนั้น คุณแพทองธารนั้นนะครับ นะก็เป็นประธานซอฟต์พาวเวอร์ในรัฐบาลของคุณเศรษฐาอยู่นะครับนะผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปเนี่ยนะครับ ในยุคที่คุณเศรษฐาเป็น นายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับนะ การทำงานของคุณเศรษฐานั้นส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ก็จะ อยู่นอกทำเนียบครับกับการเดินทางออกไปต่างประเทศนะครับครับทีนี้มาพูดถึงเรื่องของยุคของคุณแพทองธารบ้างนะครับ คุณแพทองธารเนี่ยนะก็เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับที่ผมเคยพูดอยู่บ่อยๆนะครับ นะก็ไม่ได้ตอกย้ำอะไรครับนะแต่มันก็เป็นข้อเท็จจริงที่ผมวิเคราะห์อย่างนั้นว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีต้นทุน และก็มีประสบการณ์ที่จะต้องนำมาใช้ในการทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีนั้นน้อยครับ น้อยครับน้อยมากครับแต่ก็ยังสามารถที่จะ ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้เรื่องนี้ผมก็วิเคราะห์ว่ามันก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการครับของคุณทักษิณนั่นแหละครับนะเพราะฉะนั้นเราจึงได้ นายกรัฐมนตรีที่เป็นคนที่มีต้นทุนน้อยครับ แต่คุณแพทองธารเนี่ยนะครับนะแล้วก็พรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรในสิ่งเหล่านี้นะครับนะไม่ได้สนใจอะไรครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับหลังๆมานี่เห็นส่งคุณภูมิธรรมมาประกบ นายกแพทองธารไว้เวลาจะแถลงข่าวแถลงนู่นผมก็เห็นว่าคุณภูมิธรรมนั้นก็ยืนอยู่ข้างๆครับเวลาคุณแพทองธารจะแถลงข่าวอะไรบางทีถ้าติดขัดตรงไหนก็หันไปมองคุณภูมิธรรมคุณภูมิธรรมก็จะกระซิบบอกแต่ก็ไม่ได้กระซิบแบบปิดบังก็เปิดเผยนี่นะครับ ก็แสดงว่านี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ พรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้ให้ความสนใจในประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากกรณีที่คุณแพทองธารทำหน้าที่เป็นนายกและหลายครั้งที่นายกต้องโชว์เดี่ยว นะโชว์เดี่ยวก็คือเช่นให้สัมภาษณ์ นะหรือตอบคำถามผู้สื่อข่าวในเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะว่า อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมวิเคราะห์ว่า ทำให้ พรรคเพื่อไทยกับนายกแพทองธารนั้นไม่ได้สนใจนะครับว่านายกแพทองธารนั้นจะมีต้นทุนนะครับที่จำเป็นต้องใช้ในการทำหน้าที่นายกนั้นมากหรือน้อยเพียงใดก็มีตัวช่วยอยู่ข้างๆนะครับ นะส่วนอีกคนหนึ่งซึ่งจะเป็นตัวช่วย คุณแพทองธารก็คือคุณทักษิณแหละครับ แต่คุณทักษิณนั้น อาจจะต้องระมัดระวังเพราะว่ามีกฎหมายห้ามคุณทักษิณเข้าไปทำกิจกรรมทางการเมืองนะเป็นสมาชิกพรรคการเมืองก็ไม่ได้จะไปทำนู่นทำนี่นะในนามพรรคการเมืองก็ไม่ได้แต่ก็เป็นที่ เห็นเป็นที่รับรู้รับทราบอยู่นะครับว่าคุณทักษิณนั้นมีบทบาทนะครับนะในการที่จะเกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยเกี่ยวข้องกับ นายกแพทองธารเนี่ยนะครับมากน้อยเพียงใดนะครับเพราะฉะนั้นคุณแพทองธารเนี่ยนะครับนะผมวิเคราะห์ว่าการเป็นนายกของคุณแพทองธารนั้นก็เป็นนายกแบบที่เรียกว่าลอยไปลอยมานะครับ นะลอยไปลอยมาหรือนะผมวิเคราะห์เป็นนายกขาลอยครับ ขาลอยในที่นี้หมายความว่าไงครับ นะขาลอยในที่นี้ผมหมายถึงว่า ตัวคุณแพทองธารเนี่ยนะครับ อาจจะ ไม่ได้รับ การยอมรับนะฮะหรือนะได้รับความเชื่อถือเชื่อมั่นนะของประชาชนนะครับ มากนัก แม้แต่ตัวคุณแพทองธารเองเนี่ยนะครับถ้าตอบกันตรงๆนะ ผมว่านะครับตัวนายกเองเนี่ยนะครับก็ยังอาจจะไม่เชื่อมั่นในตัวเอง ในหลายเรื่องในหลายกรณีก็ได้ นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่จะต้องตอบคำถามผู้สื่อข่าวภายในประเทศนะซึ่งเขาก็ถามนะครับ ทุกครั้งที่ถามและทุกครั้งที่ตอบก็จะ มีปัญหาเสมอครับ นะเพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับในประเด็นหลักๆนะ ที่ เกิดขึ้นนะในรัฐบาลของคุณแพทองธารเนี่ยนะครับผมวิเคราะห์ว่าคุณทักษิณนั้นนะครับก็จะเป็นผู้แสดงเองทั้งหมดนะครับ เป็นผู้แสดงเองทั้งหมดครับนะ ทั้งในทางเปิดเผยและ ในทางไม่เปิดเผยก็ตามนะครับ โครงการหลักๆนะครับนะคุณทักษิณก็จะ เป็นผู้เดินเกมเองนะครับเช่น นะการเจรจานะที่จะเอาผลประโยชน์นะครับนะภายใต้การอ้างสิทธิ์ในเรื่องของพื้นที่ทับซ้อนของกัมพูชา นี่ก็เป็นสิ่งที่สังคมไทยนั้นน่าจะมองตรงกันว่าคุณทักษิณเนี่ย เป็นผู้เดินเกมนี้นะครับหรือเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตรานะครับที่พยายามจะไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือเอาออกนะครับคุณสมบัติของคนที่จะเป็น รัฐมนตรีหรือเป็นคนเป็นนายกในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความซื่อสัตย์และความสุจริตอันเป็นที่ประจักษ์หรือเรื่องของการกระทำผิดนะจริยธรรมอย่างร้ายแรงนะครับหรือเรื่องของ เรื่องของ ความพยายามนะครับที่จะเปิดบ่อน การพนันอย่างถูกกฎหมาย ภายใต้โครงการที่มีชื่อสวยหรูว่า Entertainment Complex นะครับ หรือนะครับ ความพยายามที่จะมีการยกร่าง พระราชบัญญัติสภากลาโหมขึ้นมาแทนพระราชบัญญัติเดิม นะซึ่งก็มีคนเขาพูดกันนะครับว่าเพื่อต้องการที่จะเข้าไปควบคุมการแต่งตั้งนะโยกย้ายนายทหารในระดับหนึ่งนะครับ หรือนะครับ การที่นะครับ คุณทักษิณเนี่ยนะครับ ได้ออกมาพูดจาตำหนินะครับ รัฐมนตรีของพรรคร่วมรัฐบาลในการไป บรรยายในฐานะของ วิทยากรนะครับที่หัวหินเมื่อวันสองวันนี้ครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับมันก็เกิดขึ้นเป็น เรียกว่าเป็น performance หรือเป็นการ กระทำของคุณทักษิณครับซึ่งบางเรื่องก็กระทำอยู่ข้างหลังแต่บางเรื่องก็แสดงออกอย่างเปิดเผยครับนี่แหละครับนี่คือข้อเท็จจริงที่ผมวิเคราะห์ได้นะครับเพราะฉะนั้นคุณแพทองธารเนี่ยนะครับ จึงถูกผมนะ วิเคราะห์ว่าเธอเป็นนายกลอยไปลอยมาคือไม่ได้ต้องทำอะไรที่เป็นเรื่องเป็นหลักที่เป็นหลักเป็นเรื่องเป็นราวหนักๆนะมากนักครับก็ลอยไปลอยมาครับนะส่วนคุณเศรษฐานั้นก็เป็นนายกที่ไม่ชอบอยู่ในทำเนียบครับชอบไปลงพื้นที่ในต่างจังหวัดชอบไปต่างประเทศครับนะในขณะที่คุณแพทองธารหลังๆเนี่ยนะครับผมก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะนายกแพทองธารนั้นนะครับชอบไปต่างประเทศ นะ มากกว่านะครับที่จะอยู่ บริหารงานในทำเนียบ แล้วก็ออกไปพบประชาชนในพื้นที่ต่างๆในประเทศไทยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดวันอยู่ในทำเนียบเนี่ยนะครับหรือนั่งหัวโต๊ะเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีนะหรือนั่งหัวโต๊ะเป็นประธานประชุมนู่นนี่นะครับนะผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะคุณแพทองธารนั้นไม่ค่อยมีความสุขหรือเปล่าครับ อึดอัดใจไหมเพราะว่าก็ เห็นกันอยู่เนี่ยนะครับว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยหรือครม.ชุดนี้ซึ่งมีพรรคการเมืองหลายพรรคมาประกอบกันเนี่ยนะครับเป็นรัฐบาลเนี่ยนะครับฝั่งหนึ่งก็ ถูก เรียกชื่อว่าเป็นพรรคการเมืองในฝั่งประชาธิปไตยอีกฝั่งหนึ่งก็ถูกขานว่าเรียกขานว่าเป็นพรรคการเมืองในระบอบเผด็จการแต่จำเป็นต้องมารวมกันนะครับด้วยความจำเป็นอะไรบางอย่างหรือไม่นั้นนะครับเพราะนั้นเวลามีการประชุมหรือมีกิจกรรมหรือมีโครงการต่างๆนั้นมันก็อาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะฮะทำให้ คุณแพทองธารในฐานะนายกเนี่ยนะครับก็รู้สึกว่ามันไม่น่าจะมีความสุขในการที่จะไปนั่งหัวโต๊ะเป็นประธานการประชุมนะครับอันนี้นะครับรวมถึงการไปลงพื้นที่นะครับ ลงพื้นที่ก็ต้องเผชิญกับผู้สื่อข่าวที่ตามไปทำข่าวก็แน่นอนครับคนเป็นนายกนั้นนะถ้าผู้สื่อข่าวรู้ว่านายกไปไหนในประเทศไทยเขาก็ตามไปทำข่าวครับเมื่อตามไปทำข่าวก็ต้องมีการสัมภาษณ์นะอะไรกันและทุกครั้งที่คุณแพทองธารสัมภาษณ์ซึ่งผมเรียกว่าเป็นการโชว์เดี่ยวของนายกเนี่ยมันก็มีปัญหาตามมาเสมอ หลังๆนี่นายกก็หลบหลีกที่จะให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวหรือนะครับถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงครับที่จะไม่ไปลงพื้นที่แม้แต่น้ำท่วมทางภาคใต้ก็กลายเป็นประเด็นกลายเป็นดราม่าเพราะว่าผมไม่ทราบนะครับว่านายกลงไปเยี่ยมประชาชนนะที่ถูกน้ำท่วมในจังหวัดภาคใต้หรือไม่นะครับก็มีคนพูดกันใช่ไหมครับว่าไปสัมมนาพรรคเพื่อไทยที่หัวหินเนี่ยนะครับเลยไปอีกหน่อยนึงก็เป็นชุมพรแล้วซึ่งเป็นพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมแต่ก็ไม่เห็นว่าพรรคเพื่อไทยหรือนายกรัฐมนตรีแพทองธารนั้นจะได้เลยไปดูแลพี่น้องประชาชนที่ถูกน้ำท่วมอยู่ทางภาคใต้แต่ประการใดนะครับครับนะเพราะฉะนั้นที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับนะผมก็มองว่านะครับ นะ คุณแพทองธารเนี่ยนะครับอาการหนักกว่าคุณเศรษฐานะครับ อาการหนักกว่าคุณเศรษฐานะครับคุณเศรษฐาเนี่ยนะครับเพียงแต่ไม่ชอบ ที่จะทำหน้าที่นายกที่ต้องนั่งอยู่ในทำเนียบ นะครับชอบที่จะไปลงพื้นที่แล้วก็เดินทางไปต่างประเทศครับ ในขณะที่คุณแพทองธารเนี่ยนะครับ ไม่ชอบทั้งที่จะ ทำงาน นายกในทำเนียบนะครับแล้วก็ไม่ชอบที่จะลงพื้นที่นะครับในต่างจังหวัดครับ แต่ว่าชอบที่จะไปต่างประเทศนะ แล้วก็ ไปเดินทางไปนั้นก็หลังๆนี้ก็ เงียบๆครับนะบางทีเราก็ไม่รู้ว่านายกไปไหนครับนะก็มาทราบอีกทีนึงก็เป็นข่าวว่านายกเดินทางไปแล้วครับนะช่วงนี้ก็เดินทางไปมาเลเซียอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นครับครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ผมสรุปนะครับว่า ทั้ง คุณเศรษฐาและ นายกแพทองธารนั้น นะครับมันมีความแตกต่างกันครับ แล้วก็ความแตกต่างนั้นผมมองว่าคุณแพทองธารซึ่งเป็นนายกปัจจุบันนี้หนักกว่าคุณเศรษฐาอดีตนายกคนก่อนหน้านี้นะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยนะครับผมก็มองคุณเศรษฐานะครับว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรครับ มีต้นทุนครับ ต้นทุนที่สังคมก็ยอมรับได้พอสมควรนะครับเพราะว่าคุณเศรษฐานั้นก่อนเป็นนายกนั้นก็เป็น CEO นะฮะของบริษัทใหญ่นะครับสร้างผลกำไรให้กับบริษัทมากมายมีประสบการณ์ทางเรื่องเศรษฐกิจพอสมควรนะครับแต่ก็คุณแพทองธารนั้นไม่มีสิ่งเหล่านี้ที่ผมบอกว่าคุณแพทองธารนั้นมีต้นทุนนะครับที่จะนำมาใช้เป็นนายกนะมีประสบการณ์น้อยนั่นเองนะครับครับ ทั้งสองคนนี้ต่างกันถูกไหมครับแต่ที่ไม่ต่างกันนะผมมองว่าที่มันไม่ต่างกันนะครับก็คือทั้งสองคนนั้นเป็นนายกนะใน นามของพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็ผมมองว่าทั้งคู่เป็นนายกหุ่นเชิดนะครับ คุณแพทองธารเนี่ยนะครับ ไปต่างประเทศ นะก็ไปอย่างเป็นทางการถูกไหมครับแน่นอนครับการไปต่างประเทศอย่างเป็นทางการนั้นก็ย่อมได้รับนะครับ การให้เกียรติจากประเทศที่เดินทางไปเนี่ยนะครับ นะได้รับการให้เกียรติครับจากประเทศที่เดินทางไปนะครับนะเดินทางไปนะครับ การสัมภาษณ์ต่างๆการทำข่าวต่างๆครับ ก็จะมีการตระเตรียมเอาไว้นะการที่จะให้มีข่าวใดๆนะเกิดขึ้นในประเทศไทยหรือไม่นั้นก็มีการควบคุมครับข่าวใดๆก็ตามที่มันเป็นข่าวหลุดนะหรือเป็นสิ่งที่ พรรคเพื่อไทยหรือรัฐบาลวิเคราะห์แล้วว่ามันไม่น่าจะเป็นคุณกับนายกแพทองธารก็ไม่ให้มีการนำเสนอข่าวเหล่านั้นเข้ามาในประเทศไทยครับยกเว้นว่าจะมีการนำเสนอข่าวนะที่เป็นผู้สื่อข่าวในต่างประเทศครับและผู้คนเขาก็ตามไปดูเองอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นนะเรื่องอย่างนี้ครับผมว่าคุณแพทองธารนั้นดูเหมือนจะมีความสุขนะ กับการที่ได้เดินทางไปทำหน้าที่ของนายกในต่างประเทศครับมีความสุขมากกว่านะครับที่จะทำหน้าที่ของนายกในประเทศไทยนะครับ ครับ อย่างไรก็ตามแต่นะครับ นะผมก็ยังตั้งข้อสงสัยนะ ผมมีคนขี้สงสัยนะครับนะเวลาไปเห็นอะไรเข้านั้นก็นำมาพิจารณา ดูแล้วก็อะไรก็ตามที่เป็นข้อสงสัยผมก็มักจะตั้งเป็นประเด็นคำถามเอาไว้นะครับผมก็มีข้อสงสัยว่า ในการไปต่างประเทศไปราชการต่างประเทศไป เรียกว่าไปเจรจาโน่นนี่นะครับซึ่งก็ไม่ค่อยจะ บอกให้ประชาชน ได้รู้ล่วงหน้ามากนักเนี่ยนะครับ ผมอยากรู้ครับว่า ก่อนเดินทางไปนะครับใครเป็นคนทำหน้าที่ ประสานงานหรือเป็น connection นะระหว่างประเทศไทยกับประเทศนั้น หรือระหว่างคุณแพทองธารกับนายกรัฐมนตรีของประเทศนั้นๆ ที่คุณแพทองธารจะต้องไปพบครับ มันมีการ connection ก่อนหน้านี้ไหม เช่นการเดินทางไปมาเลเซียในขณะนี้ครับนะมีการ connection กับนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียก่อนหน้านี้ไหม และใครที่ทำหน้าที่นี้ครับ จะเป็นกระทรวงการต่างประเทศหรือเป็นคุณทักษิณ อันนี้ก็ผมตั้งเป็นคำถามไว้นะครับ เพราะว่าหลายประเทศครับที่ นายกแพทองธารเดินทางไปนั้น ผู้นำของประเทศเหล่านั้นก็น่าจะรู้จักคุ้นเคยกันดี หรือรู้จัก กิตติศัพท์ของคุณทักษิณเป็นอย่างดีครับ มีการประสานมีการ ติดต่อมีการตกลงกันก่อนหน้านี้หรือไม่นะครับผมก็อยากรู้แค่นั้นเองครับ เพราะว่าไม่มีใครรู้หรอกครับว่าใครที่ทำหน้าที่ connection นี้นอกจากนะครับตัวคุณแพทองธาร นอกจากพรรคเพื่อไทย แล้วก็คนใกล้ชิดใกล้ตัวกับคุณทักษิณครับ ผมเชื่อว่าเรื่องนี้ในบางทีครม.เองก็อาจจะไม่ทราบ เพราะคงไม่บอกกำลังครับนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้นะครับ ถ้ามันเป็น ไปตามที่ผมวิเคราะห์ หมายความว่ามีคน connection นะครับ แล้วก็ถ้าคน connection นั้นคือตัวคุณทักษิณเองนะครับดังนั้นการเดินทางไปต่างประเทศนะของคุณแพทองธารนั้นครับ มันก็อาจจะเป็นไปได้แค่ การไป ทำหน้าที่แทน นะฮะ ใครคนใดคนหนึ่งก็ได้นะครับ หรือ นะอาจจะเรียกว่า ไปแสดงโชว์แค่นั้นครับ นะไปแสดงโชว์แค่นั้นไม่ต้องไปใช้สติปัญญาอะไรมากนัก ในการที่จะเจรจาความกัน เพราะว่าถ้ามันมีการตกลงกันเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ก็ไปแสดงโชว์ครับนะ นายกไปก็ได้รับการต้อนรับนะในฐานะของนายกของประเทศไทยครับ เป็นอย่างดีก็มีความสุขไม่มีผู้สื่อข่าวคนไทยตามไปสัมภาษณ์อะไรนะครับ ไม่มีภาพหลุดไม่มีอะไรต่างๆ มากมายก็ happy มีความสุขครับ ข่าวคราวที่ออกมานั้นก็ผ่านการกลั่นกรองผ่านการสกรีนแล้วนะว่าจะไม่มีผลเสียต่อ ตัวนายกแพทองธารเองครับครับเรื่องนี้ถ้าเป็นเช่นนี้ครับ ผมก็อยากจะจบนะคลิปของผมตรงนี้เอาไว้ว่ามันก็คงเป็นแค่ The show must go on เท่านั้นนะครับ ท่านนายกแพทองธารครับครับ คลิปนี้ก็คงจะพูดคุยกันเอาไว้เท่านี้ครับนะโดยสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับนะผมวิเคราะห์นะครับจากข้อมูลนะที่เกิดขึ้นหรือเป็น performance ของคุณทักษิณนายกแพทองธาร คุณเศรษฐาและพรรคเพื่อไทยครับนำมาสู่นะผลสรุปของการวิเคราะห์ว่า แพทองธารหนักกว่าเศรษฐาครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ